ในการแสวงหาความรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่วัดสะแก จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าหาครูบาอาจารย์และศิษย์ใกล้ชิดที่ได้ทันเห็นเหตุการณ์สำคัญต่างๆ วันนี้หลวงปู่ดู่แชนแนลได้รับความกรุณาจากพระอาจารย์วรงคตหรือหลวงตาม้ามาถ่ายทอดเรื่องราวหลายสิบปีที่ผ่านมาที่จะทำให้เรามองภาพในอดีตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น หลวงตาเจอหลวงปู่ครั้งแรกนี่ประทับใจแล้วก็ศรัทธาเลยไหมครับ
ก็รู้สึกดีอะทีแรกอะ
ครับ ก็เลยไปกราบบ่อยเลยใช่ไหมครับหลวงตา
ใช่
แล้วแล้วหลวงตาตอนแรกคิดว่าจะบวชหรือเปล่าครับ
ไป ไม่เคยฮะไม่เคยคิด
แต่พอถึงเวลาก็บวช
เคยถามท่านนะว่า อย่างผมมันจะบวชได้ไหม
ครับ
ท่านก็ไม่ตอบนะ แต่ท่านพูดว่าถ้าเอง ยังสวดมนต์ภาวนาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าถึงเวลาเนี่ย ก็คงไม่อยู่หรอกท่านบอก
ถึงเวลาก็ต้องบวช
ใช่ ถึงเวลาอยู่ไม่ได้
ครับหลวงตาครับ
ต้องบวชประมาณนั้นแหละ
แล้วหลวงตาบวชปีพศอะไรครับ
โอ้
จำพอประมาณก็ได้ครับหลวงตาครับ
สามหนึ่งหรือสามสองเนี่ย
ประมาณสามหนึ่งก่อนก่อนหลวงปู่ดู่ท่านมรณภาพ
ก่อนเสียฮะก่อนเสียปีหรือสองปีเนี่ยนะ
ครับ เคยได้ยินมาว่าหลวงปู่ให้พระบูชาเล็กหลวงตามาองค์หนึ่งใช่ไหมครับ
ตอนที่ไปกราบท่านนะนะท่านให้พระองค์หนึ่งรูปท่านนั่นแหละ
อ่า ครับ
ประมาณ
ประมาณขนาดนี้
นะนิ้วหนึ่งอะ
ครับ
พอกำได้เนี่ย
อ๋อ
นิ้วสองนิ้วน่ะเป็นรูปเหมือนท่าน
ครับ
ท่านบอกถ้าอยากรู้อะไรสามโลกธาตุให้ถามพระองค์เนี้ย
ครับหลวงตาครับ แล้วหลวงตาถามได้จริงๆไหมครับตอนนั้น
มันก็ถามมันไม่ใช่เชิงกับถามนะ
ครับ
เวลาเรานึกถึงท่านบ่อยๆกำพระบ่อยๆนะ ท่านหลวงปู่สำหรับพระเนี่ย มันคือบารมี ที่ท่านบันทึกไว้ไง มันเป็นสื่อบารมีท่านที่อยู่ในพระ
ครับ
พระพระของท่านทุกทุกรุ่นน่ะ ที่ท่านทำสมัยก่อนนะนะ
ครับ
ท่านบอกมันเป็นสื่อบารมีที่ท่าน ที่ท่านสร้างไว้
ครับหลวงตาครับ
ถ้าเรานึกถึงพระเนี่ย ถ้าเรามีปัญหาเรื่องโลก ก็จะ
ทุเลา
นึกออกว่าจะ
อ๋อ
ทำยังไง
ครับ
ถ้าจะนึกถึงการปฏิบัติธรรม ในแต่ละคนหมายถึงว่าบางคนก็ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์ใช่ไหมล่ะ
ครับ
บางคนก็ปรารถนาเป็นพระปัจเจกหรือบางคนปรารถนาไม่เกิดเนี่ยก็อาศัยพระนี่แหละ
แสดงว่าหลวงปู่ก็อาจจะสอนตามจริตของแต่ละคนด้วยใช่ไหม
ถูกฮะ
ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าลูกศิษย์แต่ละท่านก็ได้รับการสอนมาต่างกัน
ไม่เหมือนกันหรอกฮะ
อืมครับ
เพราะว่าเวลาไม่มีคนเนี่ยท่านจะควักมือไปเรียกเรียกไปคุย
ครับ คือคนที่มีจริตเป็นแบบสมถภาวนาก็สอนแบบนึง
แต่ที่ ใช่ แต่ว่า ถ้าไป ฝึกที่ท่านเนี่ยนะ
ครับ
ท่านจะให้พรหมคนละองค์
พรหมปีหนึ่งเจ็ดเหรอครับ
แต่เวลาท่าน ไม่ไม่แน่ใจฮะ
ครับหลวงตาครับ
ท่านจะให้พรหมแต่ท่านจะให้ต่อเมื่อไม่มีใคร
อ๋อ
หลวงพ่อถ้าแจกของเนี่ยนะถ้ามีคนเยอะๆเนี่ย ท่านก็จะแจกทุกคน
ครับหลวงตาครับ
แต่ถ้าพรหมเนี่ยนะ ท่านจะให้เป็นลายๆไป
ครับ
หลวงตาไปอยู่กับท่านสามปีอ่ะ ท่านจึงให้พรหม
โอ้โห
ผมผงนะนะจะปีหนึ่งเจ็ดอะไรไม่รู้เพราะผมไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องวัตถุมงคลเมื่อก่อนนี้นะ
ครับ
ท่านให้มาสององค์
โอ้โห
สององค์เนี่ย พรรคพวกบอก <laughs> เองที่โชคดีมากเลย เพราะปกติท่านจะให้องค์เดียว
ครับ
มีอยู่คนหนึ่งแถบแถบแถบ เขาคงมีฐานะดีอะ อยู่ทางทางการ
ครับ
ไปขอท่านท่านไม่ให้นะฮะ
อ๋อ
ให้ยากมากนะฮะ
ครับ
พอท่านเสียแล้วเนี่ยไอ้เสียเนี่ยมันเช่าพรหมไปเป็นหลายปี๊บอะ
อ๋อ
ปี๊บหรือสองปี๊บนี่แหละ
โอ้ปัจจุบันแพงมากเลยครับหลวงตา ถ้าสวยๆครับ หายาก
จริงๆท่านก็พูดไว้นะฮะตอนที่อยู่กับท่านนะ
ครับ
ท่านว่าเองเก็บพระของข้าไว้ ไว้นะฮะ ในอนาคตมันจะแพงมากท่านบอก
จริงอย่างนั้นเลยครับหลวงตาครับ
หลวงตา
ปัจจุบันแทบหาไม่ได้จริงๆครับ
หลวงตาก็บอกทุกคนนะ ที่เขาเล่นพระที่มาที่ตั้งบอกเก็บพระหลวงปู่ไว้
ครับ
มันจะมันจะไม่มันจะไม่มันจะไม่มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
ท่าน
หลวงตาครับ
ท่านพูดหลายครั้งอ่ะพระข้าเนี่ย ไม่เป็นรองใครในแผ่นดินท่านว่างั้น
สาธุครับ
ในยุคนี้นะ
จริงอย่างนั้นครับ ครับ
<laughs> ท่านพูดหลายครั้งแต่หลวงตาก็เก็บไว้เยอะนะ
ครับ ครับหลวงตาครับ
เพราะต้องเงินเดือนมันก็ไม่มาก แหวนนี่ก็เก็บไว้หลาย พระก็เยอะ แต่ตอนบวชไปแจกก็หมดเลย
อ๋อแจกหมดแล้ว สาธุครับ
เหลือไม่ไม่เท่าไหร่ใส่หายไว้ มีไม่เท่าไหร่
ใส่ไว้ตรงไหนครับหลวงตา
แต่ตอนนี้ช่วงหลังๆเนี่ยช่วงมันแพงช่วงช่วงที่มันไม่แพงนะหลวงตาก็เช่าคืนมานะ
อืมครับหลวงตาครับ
อย่างพวกเปิดโลกพวกยันดวงอะไรพวกเนี้ย
ครับหลวงตาครับ
พอเช่ามาตอนนั้นมันยังไม่แพงเท่าไหร่
ครับ
เช่าก็เก็บไปเยอะเหมือนกันนะ
ครับหลวงตาครับ
เกือบร้อยประมาณนี้แหละ
โอ้สาธุครับ หลวงตาครับแล้วก็สมัยหลวงปู่ที่ตอนที่คุยกับหลวงปู่มีท่านเคยบอกไหมครับว่าพระรุ่นไหนที่ว่าถือเป็นพระที่รุ่นที่สุดยอดของท่านนะครับ ดีทุกรุ่นใช่ไหมครับหลวงตาครับ
ถูกฮะ แต่มันจะแพง เฉพาะรุ่นที่เขาเล่นนะ
อ๋อ
<laughs> อย่างพวกเหรียญเนี่ย
ครับ
มันมันจะแพงแต่เหรียญจริงๆแล้วไม่ใช่ท่านทำนะ เพราะหลวงพ่อท่านมีเวลาไปทำไม่ได้เพราะว่าท่านไม่ได้ลงจากวัด
ครับหลวงปู่ครับ
แล้วท่านจะไป กำหนดให้คนนั้นสร้างคนนี้สร้างมันก็มันก็ไม่ได้
ครับ
ทีนี้ลูกศิษย์บางคนเนี่ย ก็สร้างเหรียญมาถวายท่านเลย
ครับ
สร้างแล้วก็ถวายท่านไปเลยไง
ครับ
ประมาณนั้นแหละ แต่พระผงเนี่ยเทประจำหลวงตาไปวัดทุกครั้งก็จะไปเทพระกับลุงแกะ
พระผงท่านเทเองใช่ไหมครับ อ๋อสาธุครับ
ด้านหลังทุกครั้ง เทพระสมเด็จมั่งเทเป็นรูป สมเด็จโตมั่งแล้วแต่
ครับ
รูป หลวงพ่อเกษมยังเทเลย
ครับตอนนั้นเป็นใช้บล็อกดินเหนียวหรือเป็นซิลิโคนหรือเป็น
มันเป็นยางพาราบล็อกยางพารา
เป็นยางพาราแล้วใช่ไหมครับ
ยางพาราเนี่ยมัน ขวดละสิบห้าบาท
ครับ
พอเทไปสักพักมันก็เป็นหนังกระติกอ่ะ
มันยืดยืดได้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นเหตุว่าทำไมไม่เหมือนกันแต่ละองค์
ใช่เพราะนั้นบล็อกมันก็จะเบี้ยว เบี้ยวทีนี้พระหลวงปู่ก็เลยจงเบี้ยวด้วย
ครับ
เบี้ยวเบี้ยวอันโนนบ้างอะไรประมาณนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับ อ๋อแต่หลวงตาแล้วบริเวณที่เขาเทพระกันนี่ตรงไหนครับ
อยู่หลังกุฏิ หลังกุฏิท่าน
ครับ
หลังไปนะก็จะมีระเบียงต่อออกไปแล้วก็อีกข้างก็เป็นห้องน้ำ
ครับ ก็ท่านก็อยู่บริเวณนั้นช่วยกันเทอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ท่านอยู่ข้างนอกนะ
อ๋อ
ตอนที่สมัยเทกับลุงแกะเนี่ย
ครับ
ท่านไม่ได้ไปเทด้วยท่านเทอยู่ข้างนอกพอเทเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนจะเทวันใหม่เนี่ย ประมาณนี้แหละเก้าโมงเนี่ยลุงแกะมา
ครับ
พอแกะพระเสร็จเทเสร็จแล้ว พอดีเข้ามาถวายเพลพอดี
ครับ
โดยโดยประมาณนี้แหละ
ครับ
แล้วก็มันก็จะเอาไว้ ใส่ถังไว้ ท่านก็บรรจุไหหรือ อะไรนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าท่านบรรจุ
ครับ
ตอนที่ท่านบรรจุท่านท่านบรรจุทุกวันแหละ
ครับ
แต่เราไม่รู้เพราะเราอยู่เฉพาะกลางวัน
ครับ แล้วมีช่วงเวลาที่ท่านอธิษฐานจิตไหมครับ
โอ้ เวลาท่านอธิษฐานข้างนอกมันก็ไปหมดแล้วนะ
ครับ
ว่าแล้วจริงๆแล้วท่านบอกท่านนอนดึกนะท่านนอนตีหนึ่งนะ
อ๋อ
แล้วหกโมงท่านก็ตื่นนะ
ครับ
เพราะว่าท่านบอก ท่านมีงานเยอะ
ครับ
ก็สงสัยอยู่หลวงพ่อมีงานอะไร ตอนแรกนะพ่อไม่เข้าใจไง
ครับ
พอตอนหลัง เริ่มทำเริ่มเข้าใจแล้ว ว่างานของท่านเยอะเพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ไง
ครับ
เพราะนั้นวัตถุมงคลท่านนี่ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
ครับ
พออยู่กับท่านมานาน
ครับ
แล้วก็ขอท่านท่านก็ให้นะพูดถึงเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
สุดท้ายเนี่ยขอท่านอยู่ อยู่ ถุงหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอาไปซ่อนไว้ข้างหลัง
ฮะ
เอาไปซ่อนไว้ข้างหลัง แล้วก็ลืมไป
ป่านนี้ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าครับ
เคยเข้าไปแล้วตอนที่เขา ตอนที่ ตอนหลังที่เขาเปิด เข้าไปดูแล้วไม่อยู่ไม่มี
ครับ
เพราะจำได้ว่าต้องซอกที่ที่ซ่อนไว้ข้างหลัง ข้างห้องน้ำเนี่ยมันเป็นถุงถุงหนึ่งอะ หลวงตาขอท่านแล้ว
ครับ
สอดไว้ ปรากฏว่า
ไม่อยู่แล้ว
<laughs> ไม่อยู่แล้ว
ผมเป็นพิมพ์อะไรมั่งจำได้ไหมครับตอนนั้น
มันเป็นหลายพิมพ์ฮะ
เป็นผ้าผงใช่ไหมครับหลวงตาครับ
หลายอย่างเป็นพระผง
หลวงตาครับทำไมหลวงปู่ถึงให้ใช้พระกำนั่งครับ
มันเป็นสื่อครึ่งหนึ่งท่านบอก
เพื่อใช้ในการปฏิบัติใช่ไหมครับ
ใช่เอง เองครึ่งข้าครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เพราะพระนี่ มันเป็นกระแสของ ที่ท่านสร้างบันทึกบันทึกไว้ กระแสบารมีท่านไง
ครับ
มันก็มีทั้งโลกและธรรมท่านบอกมีทั้งโลกและธรรม
ครับ
องค์เดียวก็พอแล้วท่านบอก
ครับ แล้วโดยส่วนตัวแล้วหลวงตามีชอบพระพิมพ์ไหนของหลวงปู่เป็นพิเศษไหมครับ
ถ้า ส่วนตัวที่ท่าน ที่ท่านบอกให้ห้อยประจำนะก็คือพรหม
ครับ พรหมนะครับ
ใช่ มันมีความลับระหว่าง หลวงตากับท่านนะถ้าท่านบอกแต่บอกใครไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ท่านบอกให้ห้อยพรหม
ครับ ครับหลวงตาครับ
ก็เลยต้องห้อยพรหมตลอด
ครับ
ข้างในเป็นพรหมนะเนี่ย
ทุกวันนี้หลวงหลวงตายังยังห้อยพระหลวงปู่ไหมครับ
เนี่ยห้อยพรหม
อ๋อ สาธุครับหลวงตา
ก็ห้อยนะพระหลวงพ่อก็ห้อยอยู่นะ
ครับ
เพราะท่านให้ห้อยพรหมก็เลยต้องห้อยพรหมตลอด
ครับ ครับหลวงตาครับ
แต่บอกไม่ได้ว่าท่าน
ท่านบอกว่าอะไรใช่ไหม
บอกว่าไง
ครับ
<laughs>
หลวงตาครับมีอีกข้อสงสัยหนึ่งก็คือพระธรรมธาตุครับเกิดขึ้นได้ยังไงครับหลวงตาครับ
มันเกิดตั้งสมัยท่านอยู่แล้วนะ
ครับ
มันมา
คือเทปั๊บก็หลังจากเทเสร็จก็ขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ขึ้นเลยสมัยก่อนก็ขึ้นนะ มันเกิดจากแรงดึงดูด
ครับ
แรงดึงดูดท่านบอกว่า บุญบุญที่ที่ท่านทำมันเยอะ
ครับ
แรงดึงดูดอ่ะมันจะดูดพระธาตุ พระธรรมธาตุ
ครับ
พระธรรมธาตุคือผู้ที่มีธรรมเวลาตายก็เป็นธรรมธาตุ
ครับ
พระธรรมธาตุเนี่ย มันมีตั้ง ตั้งแต่ระดับ ผู้ที่เข้าถึงไตรสรณาคมแล้วท่านบอก
ครับหลวงตาครับ
ผู้ถึงเข้าไตรสรณาคมในจิตเขาจะ จิตเขาจะเบาจิตเขาจะเข้าถึงธรรม
ครับ
ธรรมชาติเนี่ยเพราะจิตมันควบคุมธาตุอยู่เนี่ย มันก็เป็นธรรมธาตุได้
ครับ
ส่วนนะ แล้วก็บริเวณที่ท่านนั่งหรือบริเวณที่ท่านอธิษฐานอะไรก็ตามมันก็เป็นธรรมธาตุได้ ทุกองค์แหละท่านบอก
ครับ
แต่ถ้าองค์ไหนเป็นโพธิสัตว์ที่สร้างบารมีมานานเนี่ย
ครับ
ใช่ บารมีมันยังไม่ได้รวมไง
ครับ
เพราะนั้นพระ โลหะนี่แหละ
ครับ
สมัยที่ท่านอยู่มันยังมาเกาะตาม ตามรูปนะ
เป็นเม็ดใสๆครับ
ใช่ถูก คนอาจจะเคยเห็น
เคยเห็นเป็นพวก
บาง
จะมีเป็นพระปิดตาเนื้อเงินอะไรอย่างนั้นนะครับ
มีหมดละองค์เล็กๆสมัยก่อนเขาให้มาเนี่ยพระลอยองค์เล็กๆนะ
ยัน ครับ
เล็กๆนะพระหยดน้ำเมื่อก่อนยังมีตามซอกเลย
ครับอ๋อ
บางทีเป็นขุยๆขาวๆบางคนไปปัดออกซะ แต่จริงๆแล้วนั่นคือธรรมธาตุนะ
ครับ
พอพระโลหะไปตั้งแล้วมันมีขุยขาวๆเกาะเกิดเนี่ย มันไม่ใช่อย่างอื่นนะ
ครับหลวงตาครับ
มันเป็นแรงดึงดูดท่านบอก
แล้วพระธรรมธาตุของแต่ละคนที่เทพระเนี่ยก็จะต่างกันไปใช่ไหมครับวรรณะที่เกิดขึ้น
มันก็ต่างกันโคดกับคนที่ทำแล้วอธิษฐาน
ครับหลวงตาครับ
ถ้าอธิษฐานเป็นมันก็อธิษฐานได้หลายอย่าง ถ้าถ้าอธิษฐานไม่เป็นมันก็ได้เฉพาะ บารมีท่าน
ครับหลวงตาครับ ทีนี้ถามเกี่ยวกับเรื่อง เซียนพระมั่งเกี่ยวกับการซื้อขายพระหลวงตามีข้อแนะนำไหมครับว่าคือการซื้อขายพระเนี่ย มันมีบาปติดไหมครับแล้วเราต้องแก้ไขยังไงไหมครับถ้าจำเป็นต้องมีอาชีพนี้ครับ
อ๋อท่านบอก ว่าตามวัดทั่วไปเนี่ย ถ้าไม่จำหน่ายพระเนี่ย บางวัดก็ไม่ต้องมีเงินมาสร้างวัดละ
อ่าครับหลวงตาครับ
คือมันสายโพธิสัตว์เนี่ยผู้ที่เกิดเป็นโพธิสัตว์เนี่ยมันไม่เหมือนผู้ที่จะไม่เกิด
ครับหลวงตาครับ
ผู้ที่ปรารถนาไม่เกิดเนี่ยคุณไม่ต้องไปทำแล้วพระ
ครับครับ
ใช่ไหมมันต้องเข้าใจบางคน แปลว่าเขาทำพระ แปลว่าเขาติดวัตถุมงคลอะไรเนี่ยมันไม่ใช่
ครับหลวงตาครับ
ไม่ใช่ท่านบอก
ก็คือขายได้แต่ก็ต้องทำบุญบ้างอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับหลวงตา
ท่านบอกให้ชำระหนี้สงฆ์
ครับหลวงตาครับ
บ่อยๆเพราะว่า ศาสนาพุทธมันเกี่ยวกับ โลกอยู่แล้วท่านบอก อาศัย อาศัยซึ่งกันและกัน
คือแยกจากกันไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันแยกไม่ได้หรอกฮะ เพราะวัตถุมงคลเหมือนกัน
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าบางวัดไม่สร้างวัตถุมงคลจำหน่ายก็สร้างวัดไม่ได้
ครับ
ไม่สามารถ หรือไม่กับพระองค์ ใหญ่ที่เขาสร้างไว้ในอดีตเนี่ยก็เอารูปลักษณ์ท่านมาทำเป็นองค์เล็ก แล้วก็สร้าง องค์ใหญ่ต่อสร้างวัดต่อแล้วก็เลี้ยงพระในวัด มันเป็นการสืบต่อ ประมาณนี้แหละ
ครับหลวงตาครับ
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเรื่องการ วัตถุมงคล
ครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ว่าอธิษฐานมาแบบไหนด้วยใช่ไหมครับโพธิญาณหรือยังไง
ใช่ ถูก ประมาณนี้แหละ
ครับ
เพราะนั้นสายที่เขาไม่เกิดเนี่ยบางทีเขาบางบางองค์ท่านเข้าใจท่านก็ไม่ว่า
ครับหลวงตาครับ
แต่บางองค์ท่านไม่เข้าใจท่านก็ว่าอยู่นะ
ครับ หลวงตาครับแล้วก็มาขอเรียนถามเรื่องการปฏิบัติบ้างนะครับเกี่ยวกับการ อาราธนาใช้พระเครื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติของหลวงตาที่ให้สวดมนต์ไปด้วยครับอย่างนี้ถือเป็นการทำสมถะหรือเปล่าครับ
ล้วนๆเลยฮะ
ครับก็คือให้จิตสงบใช่ไหมครับ
สมถะ เข้าไปที่ปัญญา
ครับหลวงตาครับ
ปัญญามันเข้าไปได้ยังไง
ครับ
ปัญญาก็อยู่ในพระไง
ครับหลวงตาครับ
อยู่ในพระที่หลวงพ่อท่านบันทึกไว้นะ
ครับ
ถ้าใครเข้าใจ รู้จักหลวงพ่อดูเนี่ยจะเข้าใจเลย
ครับ
เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์ท่านก็รู้อยู่แล้วบารมีท่านยังยังไม่ได้รวมไง มันก็ไปตามรูปลักษณ์ของท่านที่
ที่สร้าง
ท่านสร้างไว้และลูกศิษย์สร้าง
ครับ
ลูกศิษย์ทุกคนน่ะ สร้างทั้งนั้นลูกศิษย์เก่าๆอ่ะ ถ้าเขาเข้าใจนะเขาสร้างทั้งนั้นน่ะ
ครับหลวงตาครับ
เพราะพอสร้างรูปท่านน่ะนามธรรมก็ เข้าไปที่รูปคือบารมีท่านน่ะ
ครับ
ทีนี้เรามากรรมสมาธิเนี่ย กรรมภาวนาเนี่ย ส่วนหนึ่งคือสงบ ส่วนที่สองคือระลึกรู้ได้ ว่าจะเอาไงกับชีวิต <laughs> ประมาณเนี่ย
ครับ
มีปัญหาทางโลก ก็ใช้พระเนี่ย
ครับ
มีปัญหาเรื่องแนวทางปฏิบัติเราจะปรารถนาอะไรอ่ะ เป็นพระปัจเจกเป็นพระพุทธเจ้าหรือไม่เกิดเป็นพระอรหันต์ก็ใช้พระเนี่ยแหละ
ใช้พระได้ใช่ไหม
ใช่ ก็จิตเราอยู่กับพระ ที่ท่านให้พระแจกไปเนี่ยท่านบอกมันมีประโยชน์กับคนที่เขาเอามาใช้ เหมือนเองมีพระแล้วแล้วเองไม่นึกถึงพระเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรท่านบอก
ครับหลวงตาครับ
เพราะฉะนั้นพระท่านเนี่ยเร็วฮะ เวลาเรานึกนี่เร็ว ปัญหาทางโลกเนี่ย กรรมพระท่านบ่อยๆแล้วก็พิจารณาบ่อยๆสวดมนต์ไปบ่อยๆสวดมนต์ไหนก็ได้
ครับหลวงตาครับ
แล้วก็พิจารณาชีวิตเราบ่อยๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเราจะแก้ปัญหาชีวิตได้ไง ตอนที่หลวงตาฝึกกับท่าน ก็ทำอย่างนี้แหละ
ครับ
เรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องบ้านเรื่องอะไรสารพัดเรื่องอ่ะ เพราะเรายังอยู่ต้องทำงานอยู่ไง
ครับ
ใช่ไหมเราอยู่กับผู้คนเราอยู่กับพรรคพวกอยู่กับหัวหน้าอยู่กับใครต่อใครไม่รู้แล้วเราก็สวดมนต์ไปด้วยไง มันก็ได้ประโยชน์นะฮะพูดถึงพระเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นพระ ของท่านน่ะ มันถึงมีชีวิตไง
ครับ
มีชีวิตนะเวลาเรามองเนี่ย เรามองเหรียญท่านเนี่ย รู้สึกสัมผัสได้ไง
ครับครับหลวงตา
มันมีความรู้สึกได้ไง ประมาณนี้นะ
<chuckles> ครับ
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าองค์อื่นหลวงตาไม่ได้สัมผัสเลยก็ไม่รู้
ครับ
แต่เฉพาะหลวงปู่ดูเนี่ยแน่นอนฮะหนึ่งเดียวเลยฮะ
ครับ
เรามีปัญหาชีวิตอะไรเราก็ไม่ต้องไปถามใครแล้ว เราถามพระเนี่ย
ครับ
มันก็เลย มีความเข้าใจว่าโอ้เนี่ย พระของโพธิสัตว์ที่ท่านสร้างเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดา
ครับหลวงตาครับ
เพราะฉะนั้นพระจึงจะได้แพง แพงขึ้นเรื่อยๆยิ่งคนรู้มากไปเรื่อยๆเนี่ยเพราะคนปฏิบัติธรรมทั่วโลกทั่วไปเนี่ยนะไม่ว่าศาสนาไหนก็ตาม
ครับ
ถ้าลองจับพระหลวงปู่ได้เนี่ยรู้สึกเลยอะ
ครับ
ไม่ว่าพุทธไม่ว่าคริสต์ไม่ว่าอิสลามนะ
ครับ
ถ้ายอมรับมา กรรมแล้วมานึกมา มามองเนี่ย ผู้ที่มีฐานอยู่แล้วเนี่ยจะสัมผัสได้ทันที
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนที่หลวงตาอยู่นี่นะ อยู่อยู่ที่ถ้ำนะตอน ทำพระลง ทำพระใหม่ๆเนี่ย ก็แจกไปนะแจกไปถึงนู่นพม่านะ เขายังมาขอเลยฮะ คนที่มีพื้นฐานเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นพระหลวงพ่อถึงมีชีวิตไง
อืม
<laughs> มันเลยแพงไง ไม่สังเกตเหรอ ท่านให้สังเกตว่าเออต่อไปนี่นะพระข้าเนี่ยจะคล้ายๆหลวงปู่ทวดท่านบอก
ครับ
คนจะ ทำไปเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ขายเยอะเลยท่านบอก
ครับ
ก็จริงอย่างที่ท่านพูดนะ
<chuckles> จริงครับหลวงตาครับจริงอย่างนั้นเลย
จริงฮะ เองเก็บไว้เนี่ยเองรวยแน่นอนท่านบอก
ครับ
<laughs> จริงๆนะเนี่ย ขนาดหลวงตาบวชออกมาแล้วหลวงตายังยังเศร้าอยู่เลยนะ สมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้
ครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยอาจจะมันแพงไง
อ๋อ
แต่เมื่อก่อนมันองค์ละ ไม่กี่ตังค์
ครับ
พันสองพัน ประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลสำคัญกับ
ครับ ครับ
กับพุทธศาสนามาก
ครับหลวงตาครับ
ถ้าคนเข้าใจนะพูดถึง
ครับ
โดยเฉพาะรูป รูปพุทธะ รูปพระสงฆ์เนี่ย มีประโยชน์จริงๆมีประโยชน์
ครับ เข้าใจมากขึ้นเยอะครับ หลังจากที่เรียนถามหลวงตาขอบพระคุณมากครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ อยากขอความเมตตาหลวงตาให้คำแนะนำสองข้อครับ เกี่ยวกับทางโลกหนึ่งข้อสำหรับนักปฏิบัติ แล้วก็ทางธรรมหนึ่งข้อครับ เพื่อนำไปใช้ปฏิบัติกันครับหลวงตาครับ
หลวงพ่อท่านไม่ให้ห่างจากพระ
ครับหลวงตาครับ
เพราะท่านมีทั้งสองโลกธรรม
ครับ
หลวงตานี่ขนาดบวชยังห้อยพระเลยฮะ
ครับหลวงตาครับ
ใครจะว่าไงก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่าเราจิตเราอยู่กับพระแล้วก็ มีปัญหาเราก็นึกถึงพระ
ครับ
แล้วมีขัดข้องในชีวิตเราก็นึกถึงพระ นึกบ่อยๆเรา
ครับ
เราก็สามารถจะแก้ปัญหาชีวิตชีวิตเราได้ไง
ครับ
แล้วเราสร้างอะไรก็ตามเนี่ยที่ลุงสาสร้างไว้ทุกวันเนี่ย
ครับ
ก็นึกถึงท่านนึกถึงพระนั่นแหละ เราจะคิดออกว่า
ครับหลวงตาครับ
หลวงพ่อมันท่านไม่ได้พูดนะว่าเองต้องทำนู่นทำนี่นะสมัยอยู่กับท่านนะไม่เคยนะ ถ้าเองอยากจะทำเองก็นึกถึงพระอธิษฐานน่ะ ถ้าทำเป็นประโยชน์เนี่ยเองก็จะเข้าใจแล้วเองจะไปทำอะไรก็ได้ถ้ามีประโยชน์ประมาณนั้นน่ะ
ครับ ก็ข้อเดียวได้ทั้งทางโลกทางธรรมเลยก็คือให้อยู่กับพระไว้นะครับ
ใช่ เพราะฉะนั้นมีพระองค์เดียวก็เหลือแล้วท่านบอก
ครับ
มีพระข้าองค์เดียวก็เหลือแล้ว
<laughs> ครับหลวงตาครับ
นอกนั้นก็แจกเข้าไป
<laughs> ให้กราบขอบพระคุณหลวงตามากครับที่เมตตาครับผม หลายครั้งที่บทสนทนามักเริ่มด้วยเรื่องของพระเครื่อง แต่ไปจบลงด้วยเรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์วรงคตที่ได้กรุณาให้สัมภาษณ์และแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการอาราธนาใช้พระเครื่องควบคู่ไปกับการปฏิบัติธรรม หลวงปู่ดู่แชนแนลจะพยายามสร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่อง ขอทุกท่านโปรดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ